พี่สาวพี่ชายแวะเข้ามาทางนี้นี่มาร่วมทำบุญทางนี้ได้ทั้งบุญได้ทั้งกุศล
นี่ผมจะพูดอะไรให้ฟัง อย่าเพิ่งกัน ตอนนี้
กับสภากาชาด
เทคโนโลยีในการดูหนังที่สุดยอด
เออ โดย สมาคมภริยาสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม
ไม่ใช่ดี วีดีนะครับ มันคือ Blu-ray
เออ
Blu-ray คือการดูหนังที่ชัดมาก
ขายบัตร จำหน่ายบัตร
และนี่คือเครื่องเล่น
สี่ใบ
Blu-ray ครับ
หนึ่งร้อยบาทใบละยี่สิบห้าบาทโอ้มีรางวัลให้ทุกเบอร์
ไม่ประมูล
เออ ถ้าเลยไปมี
ไม่ประมูล
ประมูล
ขนมปังนะครับขนมปัง
ประมูล
คุณผู้ชม
อร่อย ออกจากเตาใหม่ๆยังอุ่นอยู่เลย
เครื่องที่สามารถเล่น Blu-ray ได้
อ่า
ก็คือเครื่อง
บัตรจะหมดแล้ว
สองหมื่นนะครับ
พันห้าโอ้ยนั้นอยากได้อ่ะ
เฮ้เฮ้เฮ้ สองหมื่น
เอาเข้ามาจักรยานกันเร็ว
สามร้อยบาท
ขอบคุณครับ
เขาขี่กลับบ้านเลย
สองพัน
มาไม่ต้องขึ้นรถเมล์เออ
สองพันห้าร้อยบาท
สองพันห้าแล้ว
เอาจักรยานขี่
สอง
ขอบคุณครับ
ไปเลย
พันเท่าไหร่สามพันสามพันสามพัน
ยังเหลือหม้อหุงข้าวพัดลม
เอางี้
เอ
ผมบอกให้คำเดียว
สามพันห้าสามพันห้า
อกระติกน้ำร้อน
สามพันห้า
ไมโครเวฟโอ้ไมโครเวฟยี่ห้อดีด้วย
ผมบอกคำเดียวนะอันเนี้ย
ยี่ห้อช้า
พี่ซื้อไปหมื่นหนึ่งไปขายต่อยังคุ้มเลย
เอาแวะเข้ามาสี่ใบร้อยนี่
เออจริงจริงจริง
ร้อยเนี่ย
สามพันห้า
เท่าไหร่
สี่ใบร้อยเข้ามา
สามพันห้า
สามพันห้า
โอเอละเลงใจมอบโชคให้แล้ว
สี่พัน
มอบโชคให้แล้วเอาเลยไปเราก็ขาย
อะไรสี่พัน สี่พัน
คุณผู้ชม
ไหมไหม
คุณผู้ชมเดี๋ยว
เอาเข้ามาเลยพี่น้องเข้า
ไหม
เฮ้ย
มาน้องสาว
ไหม สี่พันห้า
อันนี้เครื่องเล่น Blu-ray นะครับ
สี่ใบร้อยนี่ นี่
สี่พันห้าแล้ว
พวกของสวยๆขายจำหน่ายให้นี่ทำบุญรู้พัน
มันยิ่งกว่าดีวีดีนะครับ
ใช่
เออเอา
เล่นอวตารนี่แบบชัดลิงก์เลย
สี่ใบร้อยจะได้สวยเหมือนเดิม
สี่พันห้า สี่พันห้าโอเควันนี้มาทำบุญเราอยากให้ได้ของถูก
เอาเข้ามาเลยพี่น้องเข้ามา
สี่พันห้า
สี่พันห้านับครั้งที่หนึ่ง
เลย คุณพี่คุณอาเดี๋ยวมาทางนี้เร็ว
สี่พันห้านับครั้งที่หนึ่งแล้ว
เออ
เออคุณผู้ชม
มีแต่รางวัลใหญ่
สู้ไหมเอา
บางที
ห้า
ห้า
ออกเป็น
พัน
พัน
แถวเลยมาเป็นจักรยาน
ห้าพัน
รถจักรยานออกเป็นแถวเลยหม้อหุงข้าวเดินตาม
ห้าพัน ห้าพันห้า
ห้าพันห้า
ห้าพันห้าเอาสิมา
เออ เอาเราแจกจริงแจกทุกมือ
คุณผู้ชม นี่มัน Blu-ray
สู้ไหมคะ
ห้าพันห้า
เข้ามาเลยครับเข้ามา
เรา
ห้าพัน
เลย
เราบอกก่อน
ห้า
เข้ามาเลยมาทางนี้นะครับมา
Blu-ray เครื่องนี้ถือว่าสุดยอด
เออ
อ่า
เพราะฉะนั้น
ส
เราอยากให้ได้ของถูกได้บุญด้วยห้าพันห้านับครั้งที่หนึ่ง
มาคมเราแจกจริงๆแจกทุกมือ มาร่วมตักไข่พญานาค
ห้าพันห้า
นัตตี้ครับนับครับ
ตักไข่การกุศล
ห้าพันห้านับครั้งที่
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หยุดซื้อบัตรก่อนหยุด
สองค่ะ
เฮ้ย
ทำบุญกันก่อนหยุดทำบุญ
ห้าพันห้า
เฮ้ยเฮ้ย
เออทำบุญกันก่อน
นับครั้ง
ห้าพัน
เราจะได้บุญดีเรา
ที่
ห้า
สวย
สามค่ะ
พันห้า
เออเข้ามาเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอายังไม่นับ
เออเอาเดี๋ยวเข้ามาแวะมา
หกพันโอ้ ย
เออ
โอ
ไม่ซื้อไม่ว่าแวะมาดูกันก่อนว่า
้
หกพันสองหกพันสอง
รางวัลมี เยอะ แต่บัตรบัตรจำหน่ายนี่จะหมดแล้ว
หกพันสอง สู้ตายสู้ตายสู้ตาย
ถ้าไม่รีบมาบัตรหมดอดเลย
เฮ้ยคุณผู้ชม
เออเสียโอกาสเอาเข้ามาเลยพี่น้องเข้ามาน้องสาวเข้ามาทางนี้แล้วนี่
คุณผู้ชม Blu-ray Blu-ray เครื่องนี้สองหมื่น
ซื้อจากพี่ใหญ่เนี่ย เอาเข้ามาเออคนใจบุญเนี่ย
อะไรมาหกพัน ตลกหรือเปล่านับเร็วหก
ถึงว่าค่ะ
หกพัน
พัน
พี่ชายสวย
สอง หกพันสอง
หกพันนับครั้งที่หนึ่ง
เอาเข้ามาเร็ว
หนึ่ง
หกพันสอง
เอามาร่วมด้วยช่วยกัน
หกพันห้าหกพันห้าแล้วสู้ไหม
ทำบุญในวันนี้เออหนึ่งปีมีครั้งเดียว
เจ็ดพันเจ็ดพันเจ็ดพัน
เอองานกาชาดหนึ่งปีมีครั้ง
เจ็ดพัน
คุณผู้ชมครับ
เดียว เราถือว่าปีหนึ่งเราได้มาทำบุญ
เครื่องเล่น Blu-ray เครื่องนี้ เรานับกันเร็วๆเข้า
ร่วมกันหลายๆคน
โอเคค่ะ
เจ็ดพันนับครั้งที่หนึ่งครับ
เราจะได้อานิสงส์สูงสุด
เจ็ดพันนับครั้งที่สองค่ะ
ได้ทั้งบุญได้ทั้งกุศล
พี่นัทเทว
พี่นัททิวคะ
ได้ทั้งรางวัล
เจ็ดพันนับครั้งที่
เอาเข้ามาเร็ว
เจ็ดพัน
ฮะ
เข้ามาเข้ามา
หนึ่ง
สามครับ
ซื้อมาเร็ว
เอาเหรอ ฮะ
เนี่ยจับ
เจ็ด
เจ็ดพัน
เลยไปจับเลย
พันสาม
สาม
ข้างในข้างในรางวัลเหลือ้อีกเพียบรางวัล
โอ
ฉันไม่ไหวแล้ว
ใหญ่ๆทั้งนั้น
เจ็ดพันสามหนึ่งค่ะเจ็ดพันสามสองค่ะ
เออ
เจ็ดพันสามสู้ไหม
เอาเข้ามาเลยครับสี่ใบร้อยสี่ใบร้อย
เจ็ดสามแล้ว เจ็ดห้า
นับเร็วๆเจ็ด
สี่ใบร้อยครับสี่ใบร้อยออก
เจ็ดพันห้าครั้งที่หนึ่ง
เจ็ดพันห้าครั้งที่สองค่ะ
อีกแล้ว โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเจ็ดพันห้าดูกันดิ
ยออกอีกแล้ว
น้ำ
เอ๊
เย่
ไม่ไม่คืออย่างนี้หมื่นหนึ่งก็คุ้มแต่คือเฮ้ยเหนื่อยคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
เอ้ย คุณแม่คุณแม่
ไม่ทราบว่ารางวัลอะไรออกครับรางวัลอะไร
ตายแล้ว อุ๊ยอะไรเนี่ย อ๋อโอเคโอเค
คุณแม่
อะไรออกอะไรออก
อะไรคะ
เจ็ดพันสาม
เจ็ดพันประมูลไปแล้วเหรอ
เครื่องเล่นบูเล
ใช่ค่ะ
โอ้ ตายแล้วคุณมีเจ็ดพันสาม
บูเลนะ
อ๋อ
ราคาจริงมันสองหมื่นกว่าบาทนะใจอยู่ไหนคนเจ็ดพันสามเชิญนะ
ไหนได้แล้วเหรอคะ
ไมโครเวฟออก
ไหนเอ่ยไหนเอ่ย
เชิญครับ
แล้ว
เชิญ
เชิญ
โอ้โห
ค่ะเชิญค่ะ
ครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณมาก
นี่ ไมโครเวฟเข้ามาเข้ามา
เดี๋ยวได้ไปถ่ายรูปกับนัททิวด้วยนะ
อ่า
เร็ว
นะครับ
นะคะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ
ไมโครเวฟเหลืออีกเครื่องหนึ่ง
พี่ครับผมจะบอกให้ว่าเครื่องนี้
พัดลม เหลือพัดลมเตารีด
สองหมื่นกว่าบาท
โอ
แล้วที่สำคัญ้นะ เอาไป
จักรยานตุ๊กตา
นี้ได้ประมูลไป เจ็ดพันสามร้อย
อ่าฮะ
ขายต่อ หมื่นห้าพัน ก็คุ้ม
โทรทัศน์โอ้โห
คุ้มแล้วก็ยังได้ร่วมทำบุญอีกด้วยนะคะนี่
โทรทัศน์ยังเหลือ
ใช่
ได้ไป
เอาเข้ามาแล้วมีรางวัลใหญ่
ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะครับขอบคุณนะฮะ
เฮ้
วันนี้มอบให้หมดเลย
เอาโอเคด้านหลังเลยนะครับ
มอบให้ทุกคน
เดี๋ยวถ่ายรูปด้วยกันหน่อยพี่มีกล้องไหมพี่มีกล้องไหม
ใครที่ซื้อบัตรมอบให้ทุกคนเลย
พี่มีกล้องเปล่า
รางวัลใหญ่ๆมอบให้เอาเข้ามา
ไม่สนใจซะแล้ว
ไม่ไม่ไม่แคร์ละไม่แคร์อยากได้บุเรงเดียวไม่แคร์ละ
เร็ว สี่เบอร์ร้อย
นัททิวนัททิวจะไม่ขายแล้วจะไม่แคร์เอาแต่บ้านอย่างเดียวเอาบุเรงเดียว
สี่ใบร้อย เอาเข้ามาร่วมตักไข่กัน
คุณผู้ชมครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งน้องซานิคร
ตักไข่พญานาค นี่ มาดูกันเลยว่า
สวัสดีค่ะ
ับ
ไอ้ไข่พญานาคมันเป็นแบบไหนเข้ามาดูก่อนเดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
ฉันจะเป็นลม
ค่อยซื้อก็ได้เข้ามาดูไข่พญานาค
เหนื่อยเหนื่อยไหม อ่ะของต่อไปชิ้นต่อไปเลย
เออใครไม่เคยเห็นไข่
โอ้สิหม้อหุงข้าว
อะไร
พญานาคเข้ามาดูก่อนเออหาดูยาก
หม้อหุงข้าวค่ะ
ธรรมดาไม่มีขายค่ะไม่มีดูมีที่นี่ที่เดียวไข่พญานาค
หม้อหุงข้าว
เอาล่ะ
ใครไม่เคยเห็นไข่พญานาคเข้ามา
หม้อหุงข้าวนะคะ
นัตตี้
ดูตรงนี้โอ้โหแปลกแปลก
เริ่มต้นที่ราคา
มันดียังไง
ที่สุด
อ้าวยังอ๋อยังยัง
มันดียังไงลูกมันดียังไง
หม้อหุงข้าวนะคะมันหุงข้าวนะคะมันก็ทำให้เรานะคะสามารถทานรับประทานข้าวได้นะคะ
เนี่ยทำบุญ หนึ่งร้อยบาทให้สี่ใบ
ขอบคุณค่ะ
เออมาตักไข่พญานาค
ขอบคุณค่ะ
มันดีตรงที่ว่าขนาดของหม้อหุงข้าวใบนี้เนี่ยมันไม่ทำให้ข้าวคุณไหม้
เขามีรางวัลใหญ่ คุณพี่เข้ามาเลยเข้ามาเข้ามา
ข้าวล้วน
อ่าคุณพี่เนี่ยสี่ใบร้อยสี่ใบร้อย
แค่ใส่น้ำให้มันพอดีพอเหมาะ
โอ้โหใจบุญใจบุญใจกุศลทำบุญ
หม้อหุงข้าว
ให้หนู
กับ
มันมีเด็ด
ว่า
สภากาชาดไทย
ตรงที่ว่า
เอาไว้หุง
โดยสำนักงานสมาคม
ถูกต้อง น้องเขาไม่ได้พูดผิดตรงไหน
พนักงานข้าราชการสำนักงานปลัดกระทรวง
สรรพคุณดี
มันถูกนะคะพี่เจริญค่ะ
กลาโหม แจกจริงให้จริง
สรรพคุณดี
ใจเย็นอ่ะ
มีเท่าไหร่ให้หมด
อันนี้เริ่มที่
โอ้โหเราให้กัน
ห้าร้อย
ห้าร้อยบาท
เราไม่ได้โม้
หม้อหุงข้าวที่ไหนนะหุงข้าวได้แล้วห้าร้อยบาทไม่มีอีกแล้ว
เราให้กันจริงๆ ดูคนที่เขาจับลูกเขาได้กันทุกคนเลยแล้วเราจะไม่ทำบุญเหรอเราเอากุศลไปด้วย
คุณผู้ชมครับ เรามาทำบุญด้วยกัน
เอากุศลไป
ห้าร้อยพันหนึ่งเนี่ย
เอาโชคไปด้วยเอาแวะก่อน
นอกจากจะหยอด หยอดกล่องหยอดอะไรเฉยๆ
ใบละยี่สิบห้าบาท
เราไม่ทำอย่างนั้น
อ่า
เรามอบของให้ด้วย
สี่ใบร้อย
ถูกต้องค่ะ
เราถือว่าคุณทำบุญ
ใบละยี่สิบห้าสี่ใบร้อยเอาเข้ามาเร็ว
เราให้ของไปฟรีๆ นะครับเพราะ
ใช่
เข้ามาพี่น้องเข้ามาเลย
ฉะนั้น ห้าร้อยบาท
คุณพี่คุณอาคุณอาคุณน้อง
มีใครให้มากกว่านี้ไหมให้มากกว่าสักร้อยก็โอเคแล้วนะ
แวะเข้ามา
ห้าร้อยบาทค่ะห้าร้อย
สี่ใบยี่สิบ
มี
บาท
บาทสี่ใบยี่สิบบาท
ไหมฮะ
เท่าไหร่คะมีไหมคะหม้อหุงข้าวนะคะตอนนี้ราคาห้าร้อยบาทนะคะประมูลกัน
สี่ใบร้อย
มีไหมมีไหม
หน่อยเลย
สี่ใบร้อย
มีหรือเปล่า
หกร้อยค่ะหกร้อย
สี่ใบร้อยยก
ขอบคุณมากครับพี่ให้อีกตั้งร้อยหนึ่งเนี่ย
หก
เอาสี่ใบร้อยครับสี่ใบ
หกร้อยบาท
หกร้อย
ร้อย
นะคะ
เอง
เออสี่ใบร้อย
บ้าน
เจ็ดร้อยค่ะ
ได้รางวัล
ขอบคุณครับเจ็ดร้อยฮะ
เจ็ดร้อยบาท
เออมาร่วมตักไข่กัน
พี่ครับ
มีใครอีกไหมคะ
นัตตี้
มาร่วมตักไข่กันกุศลสี่ใบร้อยครับสี่ใบร้อย
อะไรนะคะ
เจ้าหน้าที่สีชมพู
นัตตี้บอกว่าหุงข้าวหุงข้าวได้ผมไปไม่ถูกเลย
ใส่เสื้อสีชมพูเนี่ย
ใช่
ทำบุญได้เลย
มัน
ทำบุญได้เลย
เจ็ด
มาทำอะไร
ใบ
ร้อย
นี่เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยค่ะ
เดียวก็ ใบเดียวก็ใส่บาตร
มีไหมฮะ
ใบเดียวก็ทำบุญได้
เจ็ดร้อยบาท
เออได้ที่ส่งทุกใบ
หม้อหุงข้าวค่ะหม้อหุงข้าว
ทำบุญด้วยกัน
เจ็ดร้อยบาทค่ะมีใครบ้างไหมคะ
ทำบุญด้วยกัน เจ็ดร้อยบาทนับครั้งที่
อ่า
เจ็ดร้อยบาทนับครั้งที่
มีไหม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 
หนึ่งครับ
พี่น้องเข้ามาเลยครับเข้ามา
เจ็ดร้อยบาทคุณผู้ชมครับ
วันนี้เรา
ไม่
พ่อ
มาปิดทองนะครับ
เหรอคะไม่เหรอคะให้ถ่ายรูปกับพี่นัทนะคะอย่าเคาะลูกอย่าเพิ่งเคาะลูก
ได้บุญเหมือนกันเออทำบุญกับการอ่ะ
เดี๋ยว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 ขอพี่
เออเหมือนเราไปไหว้พระ
แปดร้อยค่ะ
ขอบคุณครับ
เออมาเข้ามาแล้ว
เดี๋ยวขอพี่เชิญชวนก่อนเดี๋ยวขอพี่เชิญชวนแก๊งนี้ก่อน
เข้ามาทางนี้อย่าเดินเลยเดินเลยไม่ได้รับโชคหรอก
นะคะแปดร้อยบาทนะคะตรงนี้นะคะแก๊งนี้นะคะ
นี่พี่สาวถ้าเดินเลยไม่ได้รับโชค
จี้ให้เป็นคน
มาทางนี้สิ
ไม่เอาเหรอคะ
เขาทำบุญกันทางนี้เข้ามาเขาทำกัน
ที่บ้านมีหม้อหุงข้าวเหรอคะหม้อหุงข้าวได้มีอยู่มีหม้อหุงข้าวอยู่ที่บ้าน
เนี่ยเขาเดินผ่านเขาแวะกันทุกคนน่ะพี่สาวไม่แวะเหรอมาดู
หม้อหุงข้าว แปดร้อยบาท
เท่าไหร่คะเท่าไหร่คะ
ก่อน นี่รับโชคด้วยนี่ฟังโฆษกนี่โฆษกเรียกกัน
เท่าไหร่นะคะ
แปดร้อยห้าสิบแล้ว
รับโชค มารับรางวัล
โอ้โหตายเพิ่มไปห้าสิบบาท
มามารับเอ้ยรางวัลใหญ่ออกอีก
แปดร้อยห้าสิบ
แปดร้อยห้าสิบบาทค่ะ
แล้ว โอ้โหรางวัลใหญ่ออกอีกแล้ว
แปดร้อยห้าสิบนับครั้งที่
อ่าแจ้งด้วยครับอะไรออกอะไรออก
หนึ่ง
เอามามามา
แพนเค้กอะไรออก
แปดร้อยห้าสิบนับครั้งที่
ค่ะนัดถ่ายรูปอยู่ค่ะแต่ว่าถ้าเกิดคุณได้หม้อหุงข้าวใบนี้ไปคุณได้ถ่ายรูปกับนัทค่ะ
รางวัลใหญ่ออกแล้วเรามาช่วยกันจับเร็ว
เก้าร้อยแล้ว
มาช่วยกันตักโอ้โหออกกันดีจัง
เก้าร้อย
เท่าไหร่คะเท่าไหร่คะ
ไม่ถึงห้านาทีออกอีกแล้ว
เราไปมองหน้าเราแล้วเราก้มหน้าหนี
อะไรออกครับอะไรออก
เก้าร้อยนับครั้งที่
เก้าร้อยค่ะหม้อหุงข้าวเก้า
หนึ่งครับ
ไมโครเวฟ
ร้อย
โอ้โหไมโครเวฟออก
เก้าร้อย
เก้า
นับ
อีกแล้ว
ร้อยเก้าร้อย
ครั้งที่สองครับ และสุดท้ายชานี้ครับ
เอาแล้วเหรอเอาแล้วเหรอ
เราจะไม่เสียเวลานะครับ
เอาแก๊งนี้ทำไมล่ะ
อาชื่นใจโอ้โห คนมีบุญทั้งนั้นที่มาตักเนี่ย
เก้าร้อยนับครั้งที่
สามค่ะ
เออมาตักไข่นี่มีบุญกันทั้งนั้น ได้ไมโครเวฟไปอีกแล้วสบายเลย
แปลว่าไม่เคาะราคาขายนะนี้
สี่ใบร้อยครับสี่ใบร้อย
ช่วยดูแลด้วย
เอาแว้นก่อนแว้นก่อนพี่สาว
เก้าร้อยเก้าร้อย
เก้าร้อยมากไปเลยใครครับใครครับมาเอาขอบคุณมากครับพี่ครับ
สี่ใบร้อย โอ้ขายในราคาถูกวันนี้ขายวันเดียวพรุ่งนี้ไม่ขายแล้ว
เนี่ยพี่เขาใจดีมากเลยนะ
โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะพี่
พรุ่งนี้มาหาไม่เจอโฆษกนะ
หมดหรือยังช่วงนี้หมดหรือยัง
ยังไม่ยังอ่ามีมี
พี่ยังมีอีกเหรอครับ
เอาแวะเข้ามาเลยครับ
พี่ไม่คิดว่าผมเหนื่อย
สองมือล้วงกระเป๋าสองครั้งก้าวเข้ามานะครับ
คุณผู้ชม